กราะขามีแล้ว เกราะแขนก็พร้อมแล้ว เกราะตัวก็มี เกราะหัวก็มาปะวารอนไปปราบซิกมากัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับ พิเศษมากๆเลย กับการที่มีคน รีเควส มานะครับว่าอยากให้ทำ Armor Monster ของวารอนหน่อยนะครับ วารอนเนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเท่เป็นอันดับต้นๆของยูกิโอภาค Duel Monster ได้เลยนะครับ คือความเก๊กความอะไรพวกนี้ของแกเนาะมันก็จะมีมุมให้เราหมั่นไส้ได้เล็กน้อยหมั่นไส้แบบเอ็นดูซะด้วยครับผมแล้วทีนี้ตัวของเขาเองถ้าเอาในมุมของการต่อสู้ทะเลาะวิวาทอย่างเงี้ยไม่ต่างจากโจโนจิเลยนะและในบทบาทของการต่อสู้การ duel ก็โคตรเก่งเลยครับแล้วทีนี้มอนสเตอร์ของวารอนนะครับมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือเป็น Armor Monster ครับคำว่า Armor Monster คือว่าเป็นมอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์เฉพาะทางบางอย่างนะครับแล้วก็เวลาที่เป็นเอฟเฟกต์ในอนิเมะให้เราดูกันมันจะเป็นการไปสวมกับตัวผู้เล่นครับซึ่งต้องบอกว่าการสวมเกราะแขนเกราะขาเกราะหัวเกราะตัวแล้วก็เอามาทำการต่อสู้อะไรแบบนี้นะไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่าแต่ผมเป็นครับผมคือเห็นที่ไรก็จะนึกถึงแบบ Mega Man X นะครับผมที่ว่าเราต้องไปตามเก็บเกราะนู่นเกราะนี่มาใส่กับตัวเราและเกราะแต่ละเกราะก็จะมีความสามารถที่มันแตกต่างกันไปอะไรแบบนี้ซึ่งไอ้การ์ดพวกนี้ผมรอมันมาเป็นการ์ดทางการนานมากแล้วครับผมแต่ทีนี้ไม่มาสักทีหนึ่งแล้วก็ท่านผู้ชม request ตั้งแต่สมัยผมทำจักรวาลการ์ด อี พี หลักสิบเลยครับแล้วก็ไม่มาสักทีหนึ่งใช่ไหมอ่ะและล่าสุดเริ่มมีแล้วว่าเฮ้ยอยากให้ทำการ์ดเกี่ยวกับวารอนหน่อยนึงผมก็โอเคงั้นกูไม่รอแล้วเอาเป็นเอฟเฟกที่มีการอธิบายไว้ในอนิเมะเนาะแล้วก็ผมมาหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเฮ้ยถ้าอธิบายในเชิงของการเป็นการ์ดถ้าสมมติเอาไปใช้ได้จริงอย่างเงี้ยมันจะมี text card อะไรที่น่าสนใจบ้างอันนี้ผมดูจากในเว็บ Yu-Gi-Oh Starter นะครับเป็นเว็บแบบพูดภาพรวมเนาะว่าตัวละครในอนิเมะมีการใช้การ์ดอะไรบ้างแม้ว่ายังไม่เป็นการ์ดทางการก็ตามแต่เขาจะอธิบายเอฟเฟกให้เราได้รู้นะครับวันนี้ผมก็เอามอนสเตอร์ที่เป็นตัว Armor Monster ทั้งหมด สิบสอง ตัวเนาะแล้วก็การ์ดเวทมนต์บางใบที่มันจะมีการพูดถึงพวก Armor Monster ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าว่าเอฟเฟกของพวก Armor Monster จะมีอะไร peak ๆให้เราได้พูดถึงกันบ้างเนาะก่อนที่จะเปิดการ์ดใบแรกให้กับทุกคนดูนะครับผมอยากจะพูดถึงเอฟเฟกร่วมของมอนสเตอร์ทั้ง สิบสอง ตัวนะในฐานะที่มันจัดอยู่ใน category ของ Armor Monster นะครับมันจะมีเอฟเฟกร่วมกันอย่างหนึ่งครับคือ Monster Armor นะครับอยู่บน field กี่ตัวก็ตามนะ turn หนึ่งนะครับมันจะสามารถโจมตีได้แค่ตัวเดียวครับผมเออก็คือแบบว่าเราอาจจะต้องมีการเลือกแล้วก็ใช้มอนสเตอร์ตัวไหนโจมตีเพื่อดึงเอฟเฟกสูงสุดของมอนสเตอร์ตัวนั้นออกมาอะไรแบบนี้เนาะส่วนเอฟเฟกที่สองนะครับก็คือการที่พวก Armor Monster มันอยู่บน field ของเราเป็นจำนวน สอง ตัวขึ้นไปเนาะเวลาที่ Armor Monster ตัวใดตัวหนึ่งถูกประกาศโจมตีจากอีกฝ่ายหนึ่งมาผู้เล่นที่ควบคุมพวก Armor Monster สามารถที่จะโยกการโจมตีจากตัวมอนสเตอร์ที่อีกฝ่ายหนึ่งเล็งมาไปยังมอนสเตอร์อีกตัวหนึ่งได้อะผมเปรียบเทียบภาพให้ทุกคนฟังง่ายๆนะครับด้วยความที่ว่า Armor Monster มันมีคุณลักษณะในการที่จะเข้าไปรวมตัวกับผู้เล่นใช่ไหมครับสมมติอีกฝ่ายหนึ่งจะเล็งโจมตีขามาอย่างเงี้ยผู้เล่นก็อาจจะมีการพลิกเอ้ยเอาแขนมารับแทนอะไรแบบนั้นเลยนะครับซึ่งอันนั้นเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างน่าสนใจเนาะทำให้มันเป็น deck ที่ถ้าเอาไปใช้จริงได้มันจะต้องมีการวางแผนที่ค่อนข้างรัดกุมนะครับ การโยกพลังโจมตีเหลือมอนสเตอร์ที่ดีงามเอาไว้หรือกระทั่งว่าเอฟเฟกต์บางตัวมันถูกทำลายไปปุ๊บมันจะสำแดงเอฟเฟกต์ของมันได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งถือว่ามีความพลิกแพลงเยอะแล้วบอกได้เลยว่าเห็นในอนิเมะปุ๊บนะครับรู้ได้เลยว่าวารอนอ่ะมันชำนาญมากกับการที่แบบพลิกไปพลิกมาอัญเชิญตัวนู้นอัญเชิญตัวนี้มาป้องกันแบบนี้แล้วก็ใช้ตัวนี้ในการรุกแบบนั้นอะไรแบบนี้เนาะซึ่งใดๆก็ตามเดี๋ยวเรามาเริ่มดูการ์ดใบแรกกันเลยครับการ์ดใบแรกก็มาเริ่มที่ชุดเกราะกันก่อนเลยนะครับ Active Guard Armor ครับ Active Guard Armor เป็นมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรธาตุดินเลเวลสี่พลังโจมตีศูนย์ป้องกัน สองพันห้าร้อย นะครับการ์ดใบนี้นะครับตราบใดที่มันยังหงายหน้าอยู่บน field ของเรานะการโจมตีใดๆก็ตามที่อีกฝ่ายหนึ่งโจมตีมา damage ที่เข้าหาเราก็จะกลายเป็นศูนย์ครับซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วนะว่า Armor Monster เมื่อมันอยู่บน field สองตัวขึ้นไปเนี่ยเราสามารถโยกการโจมตีได้นะครับซึ่งจะใช้เอฟเฟกต์โยกการโจมตีหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนาะถ้ามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นปุ๊บจบ turn เมื่อไหร่การ์ดใบนี้ก็จะถูกทำลายไปจาก field ครับการ์ดใบต่อมา Advanced Shield Armor ครับ Advanced Shield Armor เป็นมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรธาตุดินเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกันศูนย์นะครับการ์ดใบนี้ก็ง่ายๆครับมันโจมตีไม่ได้ครับผมเออคือเหมือนกับว่าเอามาล่อเป้าอย่างเดียวนะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนอกเหนือจากเอฟเฟกต์ร่วมของพวก Armor Monster ทั้งหลายครับการ์ดใบต่อมา Big Bang Blow Armor ครับ Big Bang Blow Armor เป็นมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรธาตุดินเลเวลสี่พลังโจมตีศูนย์ป้องกันศูนย์นะครับการ์ดใบนี้เอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าถ้ามันถูกทำลายจากการต่อสู้และถูกส่งลงไปสู่สุสานมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะถูกทำลายไปและเอาพลังโจมตีของมอนสเตอร์ทั้ง field ที่ถูกทำลายไปตอนนั้นมาบวกกันและก็มอบเป็นความเสียหายให้กับผู้เล่นทั้งสองฝ่ายครับบอกได้คำเดียวนะครับว่าเอฟเฟกต์เถื่อนชิบหายเลยครับผมเออคือนึกภาพตอนนั้นมี Blue Eye สามตัวอยู่บน field นะครับผู้เล่นทั้งสองฝ่ายก็อาจจะเละไปพร้อมๆกันยกเว้นแต่ว่าเรามีเอฟเฟกต์รองรับว่าเฮ้ยทำให้ความเสียหายกลายเป็นศูนย์นะอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะเละเทะไปคนเดียวเลยนะครับและต่อมาครับผม Black Hole Shield Armor ครับ Black Hole Shield Armor เป็นมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรธาตุดินเลเวลสี่พลังโจมตีป้องกันศูนย์นะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็คือว่าถ้า Armor Monster ตัวอื่นบน field ของเราตกเป็นเป้าโจมตีเราสามารถ release การ์ดใบนี้หรือก็คือใช้เป็นเครื่องสังเวยเนาะพอ release เสร็จแล้วนะครับไอ Armor Monster ที่ถูกเล็งโจมตีนั้นน่ะจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้และ damage ก็จะกลายเป็นศูนย์ครับการ์ดใบต่อมาครับผม Burning Knuckle Armor ครับ Burning Knuckle Armor เป็นมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรธาตุดินเลเวลสามพลังโจมตีศูนย์ป้องกัน หนึ่งพัน นะครับโดยที่เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้คือพลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้นตามจำนวน Armor Monster หนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเรานะครับคือความน่าสนใจของเอฟเฟกต์นี้ก็คือว่าไอวารอนนะครับมันเป็นหนึ่งในองค์กรโดมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วมันมีการใช้งานการ์ดอนาเขตโอเลคอกอสซึ่งอาณาเขตโอเลคอกอสเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ลงไปบนโซนเวทกับดักได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่ว่าพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นได้แค่พันหนึ่งจากมอนสเตอร์ห้าตัวนะครับถ้าเรียกเต็มมอนสเตอร์สิบตัวเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สองพัน เลยก็ได้นะครับแต่ก็รู้สึกว่า Armor Monster มันอาจจะไม่เอื้อให้เราเรียกมอนสเตอร์ออกมาจำนวนเยอะขนาดนั้นก็ได้นอกจากนั้นแล้วเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าถ้ามอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งทำการ battle กับมอนสเตอร์ตัวนี้ หลังจากที่ battle จบลงแล้ว พลังโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งจะลดลงเท่ากับพลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนี้ครับ คือประมาณว่าถ้าเราไม่ได้พลังโจมตีเหนือกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเราก็อาจจะต้องสละชีพเพื่อลดพลังโจมตีของอีกฝ่ายว่างั้นนะ การ์ดใบต่อมา Buster Knuckle Armor ครับ Buster Knuckle Armor ก็เป็นมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรธาตุดินเลเวลสามพลังโจมตีป้องกันศูนย์ซึ่งเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นตามจำนวน Armor Monster หนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเราคูณ สองร้อย ครับผม โดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็ไปอีกทางหนึ่งนะ คือถ้ามันโจมตีใส่มอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันอยู่ ก็มอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งครับ ชอบตรงที่ว่า โอ้โห อุตส่าห์จัดมาซะอย่างดีเลยนะครับ มีเกาะแขนซ้ายเกาะแขนขวาอะไรพวกนี้ ให้เลือกสรรกันใส่ได้สบายใจเฉิบ การ์ดใบต่อมา Buster Pile Armor ครับ Buster Pile Armor เป็นมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรธาตุดินเลเวลสี่พลังโจมตีป้องกันศูนย์นะครับ การ์ดใบนี้เนี่ยจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นะ แล้วก็ความเสียหายที่จะมอบให้กับเราก็จะกลายเป็นศูนย์ด้วยครับ และการ์ดใบนี้นะครับ ถ้าหากว่ามันสามารถทำลายมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งจากการต่อสู้ลงไปได้ ให้มอบความเสียหาย ห้าร้อย point ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งครับ การ์ดใบต่อมา Double Cross Armor ครับ Double Cross Armor โอ้โห อันนี้เป็นเกราะเหมือนกับว่าสมบูรณ์แบบนะครับผม มาซะเหมือนครบทุกส่วนเลยนะฮะ ไอตัวนี้เป็นมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรธาตุดินเลเวลหกพลังโจมตีป้องกันศูนย์นะครับ การ์ดใบนี้ไม่สามารถใช้ในการโจมตีได้นะครับ คือเอาเหมือนมารับตีนอย่างเดียวนะ เพราะเอฟเฟกต์ต่อมาของมันก็คือว่าถ้ามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งโจมตีใส่การ์ดใบนี้นะครับ มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องถูกทำลาย นอกจากนั้นแล้วมอนสเตอร์ที่ถูกทำลายของอีกฝ่ายมีพลังโจมตีเท่าไหร่ เอาพลังโจมตีครึ่งหนึ่งนั้นมอบเป็นความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง และหลังจากที่อีกฝ่ายหนึ่ง battle กับการ์ดใบนี้เสร็จแล้ว การ์ดใบนี้ก็จะถูกทำลายไปด้วยครับ การ์ดใบต่อมานะครับผม Jet Gauntlet Armor ครับ Jet Gauntlet Armor เป็นมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรธาตุดินเลเวลสี่พลังโจมตีศูนย์ป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันก็คือว่าเราสามารถเลือกทำลายมันตุ้มลงไปได้นะครับ หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ที่ตั้งโจมตีอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวทำลายทิ้งไปเช่นกันครับ การ์ดใบต่อมา Overboost Armor ครับ Overboost Armor เป็นมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรธาตุดินเลเวลสี่พลังโจมตีศูนย์ป้องกัน หนึ่งพัน ครับ การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันก็คือตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field ของเรา Armor Monster ที่อยู่บน field ของเราทั้งหมดจะสามารถโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงได้นะ ซึ่งใดๆก็ตามถ้าหากว่า Armor Monster ของเรามีการโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงหลังจาก End Phase แล้วการ์ดใบนี้ก็จะถูกทำลายไปครับ และการ์ดใบต่อมา Psychic Armor Head ครับ Psychic Armor Head ก็เป็นมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรธาตุดินเลเวลสี่พลังโจมตีศูนย์ป้องกัน ห้าร้อย นะครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็คือว่าถ้ามันอยู่บน field แล้วทีนี้ turn ของเราวนมาในช่วง draw phase นั้นนะเราสามารถเลือกที่จะไม่จั่วการ์ดได้นะ พอเราเลือกที่จะไม่จั่วการ์ดแล้วเราจะสามารถเอา Armor Monster หนึ่งตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับ และเอฟเฟกต่อมาของการ์ดใบนี้ ถ้าหากว่า Psychic Armor อยู่ในสุสานปุ๊บใน Standby Phase Turn ของเราเราจะสามารถอัญเชิญมันจากสุสานลงมาบน field ในสภาพตั้งโจมตีแบบพิเศษได้ครับ และการ์ดใบต่อมาใบสุดท้าย Trap Buster Armor ครับ Trap Buster Armor เป็นมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรธาตุดินเลเวลสามพลังโจมตีศูนย์ป้องกันศูนย์ครับ การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันก็คือตราบใดที่หงายหน้าอยู่บน field นะเอฟเฟกใดก็ตามที่จะเล็งไปยัง Armor Monster ของเราจะถูกทำให้ไร้ผลทั้งสิ้นครับผมนี่ก็เป็น สิบสอง มอนสเตอร์นะครับที่เรียกว่าเป็นเกราะไปสวมใส่กับตัวผู้เล่นเนาะแล้วก็จะส่งผลเอฟเฟกเหมือนกับที่เราดูวารอนต่อสู้กับโจโนจินั่นแหละครับทีนี้ความพีคอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบในการต่อสู้ของสองคนนี้นะ คือไอวารอนเนี่ยมันก็สวมเกราะแล้วนะครับไอโจโนจิไม่ยอมครับผมมึงมีเกราะของมึงกูก็มีเกราะของกูเหมือนกันนะเออก็จะมีการสวมเกราะเข้าปะทะเข้าต่อยกันจริงๆเหมือนกับว่าตัวเองเป็นมอนสเตอร์ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับอ่ะอ่ะอ่ะคลิปยังไม่จบนะครับผมยังมีการ์ดเวทมนต์เพิ่มเติมนิดนึงนะครับเป็นการ์ดเวทมนต์ที่สามารถเอามาใช้กับ Armor Monster ได้โดยเฉพาะเลยนะการ์ดเวทมนต์ใบแรกนะครับ Armor Gravitation ครับ Armor Gravitation เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับเราสามารถเลือก Armor Monster ที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่าจากใน deck ของเรานะครับเลือกได้สูงสุดสี่ตัวอัญเชิญลงมาในสภาพตั้งโจมตีแบบพิเศษได้เลยครับหลังจากจบ turn นี้นะครับผมมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญลงมาโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้จะต้องถูกส่งลงไปสุสานทั้งหมดเลยครับและการ์ดใบต่อมา Full Armor Gravitation ครับ Full Armor Gravitation เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดใบนี้เมื่อเราใช้งานแล้วจั่วการ์ดจาก deck สิบใบโดยระวางจั่วทีละใบทีละใบจนครบสิบใบเนาะเมื่อเราเจอ Armor Monster ให้เราอัญเชิญแบบพิเศษลงมาทีละตัวทีละตัวไปนะครับโดยถ้าตอนนั้น field เต็มก็คือไม่สามารถอัญเชิญ Armor Monster ลงมาได้หรือมีการ์ดใดๆอื่นๆที่ไม่ใช่ Armor Monster การ์ดเหล่านั้นจะถูก remove ออกจากเกมไปหมดเลยและการ์ดใบต่อมาครับผมการ์ดที่ผมชอบมากตอนวารอนมันใช้ Phoenix Gravitation ครับ Phoenix Gravitation เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดใบนี้คือถ้าบน field ของเรามีการ์ด Psychic Armor Head เราจึงจะใช้งานการ์ดใบนี้ได้โดยที่เมื่อใช้งานแล้วอัญเชิญ Armor Monster จากในสุสานของเราสี่ตัวลงมาบน field แบบพิเศษเลยครับโดยในช่วงจบ turn นะครับการ์ดที่ถูกอัญเชิญลงมาโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็จะถูกส่งลงไปสุสานนะครับผมที่ผมชอบการ์ดใบนี้นะครับเพราะว่าตอนวารอนมันใช้เนี่ยมันเหมือนกับว่าสวมเกราะเสร็จแล้วใช่ไหมมันทำท่าแล้วก็มีแบบเป็น Phoenix อยู่เป็น background อะไรเงี้ยเออก็มีความเท่ในแบบนั้นไปครับและต่อมายังมีการ์ดกับดักอีกหนึ่งใบนะครับเป็นการ์ดที่ใช้สำหรับ Armor Monster โดยเฉพาะเนาะการ์ดใบนั้นมีชื่อว่า Magnet Armor ครับ Magnet Armor เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับเมื่อเราใช้งานมันเสร็จแล้วอัญเชิญ Armor Monster หนึ่งตัวจากสุสานของเราลงมาบน field ในสภาพตั้งโจมตีแบบพิเศษครับเมื่อจบ turn แล้วมอนสเตอร์ตัวนั้นจะถูกทำลายลงสุสานไปครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด Armor Monster ของวารอนนะครับอ่าซึ่งก็จะมีมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะเอามาใช้กันเองได้แน่นอนว่าเมื่อมันเป็นการ์ดในซีรีส์ของพวก Armor Monster แล้วเนี่ยมันก็จะยังไม่มีการปรากฏใดๆออกมาในการ์ดทางการขนาดนั้นนะครับและก็อาจจะมีการ์ดบางใบของวารอนที่เขามีการใช้งานด้วยนะครับซึ่งเอฟเฟกที่ไม่เกี่ยวกับ Armor Monster ผมก็ขอตัดออกไปก่อนกันแล้วกันนะครับอย่างเช่น Anarchet Orichalcos อย่างเงี้ยมันก็ดูเป็นการ์ดที่มีความเป็นสามัญอยู่แล้วพวกสามนักรบขององค์กรโดมามันก็ใช้งานกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาเป็น Armor Monster เหล่านี้โดยเฉพาะกันดีกว่าครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมอ่าซึ่งผมบอกได้เลยว่าเซอร์ไพรส์นะครับกับการลงรายละเอียดเอฟเฟกว่าเฮ้ยมันมีเอฟเฟกที่บอกว่าโจมตีได้ turn ละตัวอะไรแบบนี้หรือกระทั่งว่าเวลาโดนโจมตีปุ๊บสามารถโยกย้ายเป้าหมายการโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งได้อะไรแบบนี้เนาะซึ่งในคลิปนี้ก็ไม่กล้าถามเลยว่ามีใครเคยใช้หรือเปล่าเพราะมันดูเป็นการ์ดสำหรับอนิเมะซะเหลือเกินนะครับอ่ะแต่ว่าใครก็ตามที่ดูในอนิเมะมาเนาะแล้วก็ได้เห็นฉากพวกวารอนมีการใช้การ์ดใบไหนและมีความประทับใจอย่างไรเกี่ยวกับพวก Armor Monster เหล่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ request กันเข้ามาเนาะเออก็รู้สึกว่าได้เปิดโลกอีกแบบหนึ่งนะครับว่ามีการ์ดแบบนี้อยู่ในโลกของยูกิโอด้วยแม้ว่าจะเป็นในอนิเมะก็ตามเนาะทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีอะไรมาคอมเมนต์สนุกสนานให้พูดคุยกันได้บ้างครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ